เจอน้องเนี่ยน้องผู้ชายเนี่ยเขาเป็น นักเลงอยู่แถวนี้ขาใหญ่ขาใหญ่อยู่แถวนี้
ถ้าบอกว่ามาจากโดโด้พาเที่ยวนะลด10%
อ๋อ
อีก 10% อีก10%ไปเก็บที่ผม
รถจริงเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ จาก เราออกจากเพชรบุรีมา ตอนนี้เตลิดมาถึง แถวประจวบคีรีขันธ์แล้วครับเพราะว่า พี่โดโด้บอกว่า ไม่นอนที่นู่นแล้วเดี๋ยวนี้รู้จัก ประท้วงพ่อแม่อยากทำตามใจตัวเองแล้ว ครูตักว่าไง
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พี่โดโด้ยังไง ทีแรกเราจะหาที่พักแถวแถวใกล้ๆลุงตู่ใช่ไหม
อ่า อ่า
ลุงตู่
ไม่ยอม
ไม่ยอมเขาทำยังไงเขาบอกคุณแม่ว่าไง
อยากไป เอาจะไป เออจันทบุรี
เอ๊ะ เห็นแค่กล้อง
ซึ่งที่จริงเราสัญญาว่า
วงจรปิด วงจร
อ่า
ทริปนี้เราจะไปทางนู้นใช่ไหม
ปิด
ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าเราเปลี่ยนก็
ไม่ใช่โด
ประท้วงกันตั้งแต่วันแรกแล้วตอนนี้ก็
กล้องวงจร
ต้องคุยกันยาว แต่ก็
ปิด
จะไปให้ได้แต่เราบอกว่ามันไกลลูกใช่ไหม
อาทิตย์หน้าค่อยไป
ตอนนี้
อาทิตย์หน้าที่ไป
เพราะนั้นตอนนี้เราก็เลยมุ่งหน้ามาที่ประจวบ
อ่า
เดี๋ยวว่าจะไปดู
ลองดู
ถนนคนเดินนะชายหาด ประจวบ พี่โดโอเคไหมล่ะยกชูสองนิ้วสิ ชูสองนิ้วสิอารมณ์ดียัง
กล้องวงจรปิด
อารมณ์ดียัง
รถดียัง
อารมณ์ดียัง
ดีราคาเลย
ครับ
เดี๋ยวคืนนี้นอนหนึ่ง
อีกหนึ่งคืนกลับบ้าน
อ่า
คืนกลับบ้าน นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ตลาด
เจ็บใจ
ถนนคนเดินประจวบซึ่งเขาบรรยากาศอยู่เลียบชายหาดเนี่ย
เลยครับ กลับมา
จะเป็นยังไงนะไม่เคยไปแล้ววันนี้มันเป็นเย็นของวันอาทิตย์ยังไม่เย็นหรอก แต่ว่าท้องฟ้ามันครึ้มครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปยาวๆไปยาวไปบรรยากาศดี
ครับ มา
ต้นไม้โดนฝนทางใต้
ครับ
เราไม่ค่อยมาเส้นทางทางใต้เนาะ ก็ดูเส้นทางเดี๋ยว ทริปหน้าถัดไปตอนไหนเราจะลงไปยาวๆทางใต้นะเพื่อนๆคอยติดตาม
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้
อ๋อ ก็ตามที่เห็นนะครับ โดนแดดนิดหน่อยฮะ
โดนแดดนิดหน่อย โอ้โห นี่
ยังอยู่ได้ฮะอันนู้นยังอยู่ได้
โอ้โหดูเต็นท์ผมดิ นี่ดูเต็นท์ผมดิ วิ่งเลยเกือบไม่ทันอ่ะ เขาน่าจะดึงออกแหละ ดูเต็นท์ข้างๆหน่อย โอ้เขายังอยู่ได้ ตายแล้ว สภาพอากาศ เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวผมไปทำเต็นท์ก่อน
ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าโดนปาดหน้าคนเดียวกับการที่ไม่มีใครแล้ว ฉันอยู่คนเดียว เข้า ตัวเมือง ประจวบครับ เดี๋ยวเราจะไป เข้าที่พักก่อนใช่ไหมไปหาดูที่พักก่อนแล้วกัน ฝนโปรยปลายครับเรามาถึงที่พัก ของเราที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วเนาะ ก็ ครูตั๊ก search มาฮะวันนี้อยากนอนสบายๆแต่ว่าครูตั๊กก็ search มาแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ที่พักค่อนข้างดีฮะ เนี่ยเราอยู่ที่นี่ฮะ The My Home แล้วก็เมื่อกี้วัดและ Wi-Fi แรงมากผมทำงานได้สบายๆ แต่เดี๋ยวเราจะออกไปเดิน ถนนคนเดินประจวบกัน เขาบอกบรรยากาศดียิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินนี่สวยงามฮะเดี๋ยวพาไปดูที่พักของเราก่อนนี่ครับ เผื่อใครจะโทรมาหรือผ่านมาทางจะมาเที่ยวถนนคนเดิน ประจวบ ถนนคนเดินมี2จุดนะเพื่อนๆ ที่ปราณก็มี แต่ว่า มองว่าที่ปราณผมเคยไปแต่ว่าตรงนี้ไม่เคยมาก็จะมาแล้วก็สวยงาม นี่ฮะ The My Home เดี๋ยว จ่ายตังค์เขาก่อนครูตั๊กเข้าที่พักไปแล้ว เดี๋ยวชำระสวัสดีครับ มีภาพนี่คือภาพอ่าวประจวบเหรอฮะ
ค่ะ
The My Home ผมอยู่ตรงไหนของประจวบฮะเนี่ยตรงนี้
อ๋อในอำเภอเมืองประจวบเลยค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่ามาถ้ามานี้ก็เรียกว่ามาย่าน
อ่า อ่า บ้านดอนทราย
บ้านดอนทราย
ค่ะอำเภอเมืองประจวบค่ะ
เดี๋ยวชำระเงินครับมาเดินดูบรรยากาศนะฮะ ที่พักเขาลมพัดเย็นสบายเนี่ยเป็นห้องหรูหรามากข้างใน ห้องเหมือนกันแต่ว่าเราพักกันอยู่ห้องนู้นฮะเพื่อนๆครับ มีสระว่ายน้ำต้นไม้สงบเงียบแล้วก็ ใกล้กับ ถนนคนเดินริมชายหาดอ่าวประจวบนะซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆไปดูฮะ นี่ฮะบรรยากาศ ของที่พักที่นี่ เนาะ มาดูคร่าวๆ ใน ที่พักของเรา ของห้องเราแต่เดี๋ยว คิดว่า จะมีข่าวดีบอกเพื่อนๆ ที่สนใจจะเป็นนักธุรกิจนะ <laughs> สนใจจะเป็นนักธุรกิจก็ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งลงรายละเอียดของที่นี่แล้วก็ข่าวดีอะไรแบบไหนยังไงก็ นี่ฮะห้องพักของเราหน้าห้อง มองออกไป ถนนซอยอยู่ทางโน้นบรรยากาศ สบายลม ทะเล กลิ่นอายทะเลของทางใต้ ประจวบนี่ภาคใต้ตอนบนเข้าไปดูห้องกันครับ นี่คือห้องพักของเรา ว่าหรูหราขนาดไหน หวัดดีครับหวัดดีกันแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ห้องพักครูตั๊กอ่ะ รีวิวห้องพักหน่อย อันนี้ครูตั๊กหาเองใช่ไหม
อ๋อ คุณตั๊กเป็นคน search หาเองค่ะ The My Home
หรูหรามากเนาะ
ค่ะหรูหราห้อง ปกตินะเราจองมาห้องละ800แล้วผลปรากฏว่าเรามาเจอ ห้องพักเป็นส่วนตัวของเรา ก็คือ ห้องละ1,000แต่บวกโดโด้ด้วยก็เป็น1,200
อันนี้คืนนี้1,200แต่ว่า Wi-Fi แรงมากเมื่อกี้ทดสอบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะก็เป็นห้องใหม่เพิ่งสร้างใหม่นะคะห้องน้ำก็โอเคหรูมาก
ใช่ครับ มาดูห้องน้ำกัน นี่ฮะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเป็น ติดเจาะผนังนะแล้วก็กว้างขวางดีฮะไม่ต้องมีประตูปิดเพื่อจะได้ ไม่หลงลืมอะไรเนาะมีไฟ ห้องหอมเลย หอมเลยครูตั๊ก
มันสร้างใหม่
ใช่ฮะตู้เย็นก็ตู้ใหญ่
มาถามโดโด้เลยโดโด้จะพูดอะไรบ้าง
แล้วก็มาดูห้องน้ำ
ห้องนี้เป็นยังไง
มาดูห้องน้ำฮะ วันนี้อยากให้พี่โดนอนสบายๆ เมื่อคืนไปนอนแบบเป็นแคมปิ้งนะ พี่โดนอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ที่พักยังใหม่ มากครับ ใครจะตามบ้านโดโด้พาเที่ยวมาเที่ยว อ่าวประจวบถนนคนเดิน ประจวบคีรีขันธ์นะห้องน้ำแล้วก็มีในส่วนที่เป็น open air ด้วยนะ เนี่ย มีกันยุงเรียบร้อยเปิดไฟได้ มาตากผ้า open air บางทีติดฝักบัวก็ได้นะอันนี้แต่เขายังไม่มีเพราะยังใหม่อยู่คงจะติดในโอกาสต่อไปนะครับ ให้ลมเข้าระบายคือเป็นระบาย อากาศภายในห้องน้ำอ่ะ นี่ครับ โอเคเลยนะคุณนะ
พักผ่อน
ไปงั้นเดี๋ยวเราไป เดินเล่น
โดโด้
ไปหาอาหารทาน
โดโด้ชอบห้องนี้ไหม
ไหม
มาถามโดโด้โดโด้ชอบห้องนี้ไหม
เนี่ย
ชอบไหม
นะครับ
เพราะอะไร
สะอาด
สะอาดแล้วเมื่อคืนชอบไหม
ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้ชอบไหม
เออ
เมื่อคืนนี้ชอบไหม
นอน
ใช่ไหม
ไม่
โดนอนไม่อะไร
ไม่เป็นคะ
นอนไม่หลับ
ไม่อะไรไม่
มันไม่หลับ
อะไรมันสก
โดเลยประท้วง
มันสกปรก
ฮะ
<laughs> มันอะไรนะ
มันสกปรก
มันสกปรก
พูดเองนะ
พูดเองนะเนี่ย
เนาะ
แอร์ใหม่อยู่ครับ
เห็นไหมว่าโดโด้สื่อความหมายได้ไหมได้
นะครับ
บอกความต้องการได้
แล้วพอ ออกมาแล้วบอกว่า
พอพอมา
จะกลับไปใหม่ก็ประท้วงน่าดู
ประท้วงว่าไม่อยู่ต่อ
เนาะ
ห้องนี้ชอบเลยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยห้องนี้เป็นอะไร
นะครับ
ห้องนี้มันอะไรมันอะไร มันอะไรคะ
มันต้อง
มาห้องเนี้ยมันจะ ห้องนี้มันอะไรลูก
สะอาด
สะอาด
สะอาดโอเค
โอเค
สวยไหม
โอเคครับ
สวยชอบไหม
ครับ
โอเค
ไปเดี๋ยวออกไปเดินถนนคนเดินกันครับ
นั่งในนี้
นั่งทีละคนเดี๋ยวหัก
นั่งที่เราคนได้มันขาดมันนั่ง ก็หันหน้าไปทางด้าน
หน้าหน้า
ทางนี้ทางนี้ ไม่นั่งแล้ว
ไป
ไป
พรุ่งนี้กลับบ้านเราแล้ว
เราจะไม่เป็นห้อง
คนฟ้า เนี่ยนี่ก็มีห้องอันนี้น่าจะเป็นห้องที่เป็นพักได้หลาย หลายคน นะ คุณตั๊ก
มาให้โดมาลูกมา
ให้โดไปนั่งชิงช้าตรงนู้น ดูซิแข็งแรงไหม แล้วยินดีที่จะ แนะนำพนักงานต้อนรับของเรานะครับนี่พนักงานต้อนรับของเรา นี่พนักงานต้อนรับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพามาดูพนักงานต้อนรับนี่คนนี้เนี่ย ชื่อน้องอะไรเนี่ยคนนี้
ชื่อกำไรค่ะ
น้องกำไร
กำไรค่ะ
กำลังทำกับข้าวเหรอฮะ
ใช่ค่ะกะเพราให้แฟนกิน
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ค่ะพี่ค่ะ
ครับ
เที่ยงเลยค่ะ
ครับ
เที่ยวทะเลก่อน
ครับ ที่นี่เขาไม่มีอาหารอะไรเป็นมื้อหนักนะฮะจะเป็น กาแฟปาท่องโก๋ ตอนเช้าเช้า แล้วก็จะมาเป็นบริเวณเนี้ยนั่งโอ้ยแต่ลมเย็นสบาย
แล้วเราเอาไข่ดาวอะไรได้ ไข่ดาวให้ลูกชาย
อืม
ได้ค่ะเช้าตอนเช้าค่ะ
<laughs> นี่คนนี้เนี่ยพนักงานต้อนรับไม่ไปไหนเลยครับน้องกำไรน้องกำไร
กำไรมีหมามีแมวสองตัวหมาตัวหนึ่ง
<laughs> โอเคครับ ไป ไปดูบรรยากาศ เอาประจวบกันครับถนนคนเดิน เรายังอยู่ที่ตัวเมืองประจวบนะฮะ หลังจากเราเข้าที่พัก ที่ My Home เรียบร้อย ซึ่งครูตั๊กนี่ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมามองหาแต่ทุเรียนฮะ อยู่ที่แก่งกระจานอยู่ที่ เพชรบุรีเมื่อวานก็ มองหาแต่ทุเรียน วิ่งมาประจวบก็มองหาแต่ทุเรียน วันนี้เจอทุเรียน
แต่เราแบ่ง
รีบสั่งให้จอดรถเลย
ห่างห่าง
อ่าคือกรอบ
ทางออก กรอบนอกนุ่มใน
แต่กินเลย
เลยได้แล้ว
นี่ทุเรียนอะไรฮะ
ถ้ำสิงห์ครับ
ถ้ำสิงห์
ครับผม
ถ้ำสิงห์คือประจวบ
ชุมพรครับ
ชุมอ๋อทุเรียนชุมพรอ้าววันนี้เราได้กิน
ได้เหมือน
แต่ก็คือพันหมอนทองป่ะฮะ
ทองค่ะ
หมอนทองถ้ำสิงห์ชุมพร
แอร์เขาบอกแอร์เขาบอกว่าพันถ้ำสิงห์ของชุมพร
อ่า
พี่ก็ใส่นี่เลย
เอาละครับคนคลั่งทุเรียนคลั่งทุเรียนมาตั้งแต่กรุงเทพ จะได้มากินทุเรียน ถ้ำสิงห์
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอก
ต้นไปทาง
แล้วขายอะไร
นุ่มใน
กรอบใช่ไหมคะ
บ้างคะเนี่ย
คือ
อ๋อแห้วค่ะ
ไม่ทานเละอ่ะไม่ทานเละ
ขอไอเอาด้วยค่ะ
ได้
อันนู้นอะไรแห้วอะไรฮะ
แห้วต้มค่ะลูกค้าแห้วนึ่ง
อ๋อ
เขาไม่เรียกแห้วเรียกสมหวัง
สมหวังเรียกสมหวังค่ะ
สมหวังสมหวังต้มแต่คือพร้อมทาน
ใช่ค่ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ
เอากล่องหนึ่งกล่องเท่าไหร่ฮะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอา
235ค่ะ
เอากล่อง
กล่องแล้วก็อันนี้เอาแบบห่ามๆนะเรียก
ลองเลือกให้หน่อย
ทำห่าม
ให้หน่อยค่ะ
เป็นตัวนี้ได้ไหมคะ อันนี้ กรอบก็จะนุ่มนิดเดียวมีความนุ่มนิดเดียว
อ่าค่ะ โลเท่าไหร่
โล109จ้า
อืม
อันนี้370ค่ะกระแห้วอีกกองหนึ่ง35หนูลดแค่400พอจ้ะ
คุณโอเคยังอ่ะโอเคยังลองดูยังเนื้อนี้
โอเคไหมคะเนื้อนี้
อยากจะได้ อยากจะได้แบบอ่อนกว่านี้นิดนึงอ่ะ
นิ่มกว่านี้นิดนึง
นิ่มกว่านี้นิดนึง
อย่าพูดอ่อนนะลูกค้าเดี๋ยวเราเอาทุเรียนอ่อน
<laughs> เอาแบบนิ่มกว่านี้นิดนึงอย่างเงี้ยประมาณ
จ้า
กินตรงนี้ด้วยเลยด้วยแหละ
อ่า
<laughs> เขาคลั่งทุเรียนมาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว
อืมเอาก็อยากชิมของชุมพร
เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนหรอก
เห็นแอร์เขาโพสต์อยู่
อืม
แอร์ที่เป็นน้องที่ทำงานนะ
น้องแอร์ชุมพร
ค่ะน้องแอร์ชุมพร
ค่ะยาหยี ยาหยีต้องการอะไรจากฉันคะ
อืม จับได้ไหมคุณ
อ่าได้
โอเค โลเท่าไหร่ฮะอันนี้
190 เหมือนกัน
ก็เลือกนิ่มไปสิจะแข็งก็ให้เขาไปทำไมล่ะ
190 ไม่แพงเนาะ ขายดีนะร้านนี้นะเห็น เมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็ลูกค้าลุมล้อมเรามาก็นู่นน่ะเขาปอกนู่นน่ะ
เบอร์
อืม
ยูทูบเบอร์แล้วยูทูบเบอร์เนี่ยการันตีแล้วอร่อยแน่นอน
อ่ะ <laughs> ตาม
390ค่ะลูกนี้
เอากรอบนอกนุ่มใน
อ่าปอกเลยครับ
จ้ะแป๊บนึงนะ ค่ะทีละคนนะพี่ได้
ค่ะ
ปอกชิมตรงนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ 390นะคะ
นี่
เป็นไง
ค่ะ
ปอกชิมตรงนี้เลย
ช่องไหนเดี๋ยวผมติดตามให้ช่องไหนผมกดไลค์ให้
YouTube โดโด้พาเที่ยวฮะ
อ่า
YouTube โดโด้พาเที่ยวภาษาไทย
อ๋อเดี๋ยวผมกดเลยผมกดเลย TikTok ไหมครับพี่
ขอบคุณครับ TikTok มีแต่ว่าอันนี้จะออกใน YouTube ช่องหลักของเราจะอยู่ใน YouTube ขอบคุณครับ
ได้เลยผมสนับสนุนเลย
ขอบคุณมากครับ
โดโด้พาเที่ยวนะ
ค่ะ
โดโด้พาเที่ยวเปิดดูเลยครับ ขออนุญาตให้ออกกล้องด้วยเลยนะไหนๆจะเป็น FC กันแล้ว
ครับ อันนี้ EP เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปดูกดไลค์นะ
มีคลิปทุกวัน 7 โมงเช้ากับบ่าย 3ทุกวัน ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไล่ผมตั้งแต่เพชรบุรีก็น่าจะสักสัปดาห์หน้าฮะคลิปนี้จะออก
อันนี้ใช่ไหมครับพี่
แม่นแล้ว
กดแล้วผมกดเลย
ขอบคุณมากครับได้ FC คุณอะไรครับเนี่ย
ผมหนุ่มครับ
คุณหนุ่มอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ผมอยู่ของวานนี่แหละ
นี่ครูตั๊กชิมเลย
เดี๋ยวหนูใส่
นี่ฮะ เทพส้มตำคลั่งทุเรียนอยู่ตอนนี้
อันนี้หมอนทองใช่ค่ะหมอนทองค่ะ
โดโด้พาเที่ยวเนี่ยเจ้าของช่องอะอยู่ในรถ <laughs> โดโด้ คือคนนั้นน่ะไม่กินทุเรียนไงเลยไม่ลง
ของเอาไหนนะคะ
โอเคยัง
อร่อยมาก
อร่อยมากถ้ำสิงห์เนาะได้กินเป็นครั้งแรกในชีวิตนะหมอนทองถ้ำสิงห์อร่อยมากจ่ายตังค์เขายังควักตังค์สิ ควักตังค์สิไม่ใช่ทำยืนคุยนู่นคุยนี่แล้วเงินไม่จ่าย ซื้อสมหวังด้วยนะ <laughs> ของผมรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
390บวก35เป็น125 425 420
420ควักตังค์ควักตังค์ควักตังค์ นี่จ้ะ ใบเนี้ยในกรุงเทพแล้วไม่ยอมออกก็ทีเขามีแต่ให้โอนให้โอน <laughs> จนไม่มีแบงค์ย่อยละ นี่ฮะออกกัน ได้เยอะเหมือนกันเนาะลูกนี้เนาะ
5 ภูค่ะแต่ว่าภูไม่ใหญ่มาก
คุณตั๊กกินคนเดียวไม่คิดจะหยิบยื่นอะไรส่งออกมาทางนี้เลยเหรอ ให้น้องข้างหลังเขาชิมด้วยก็ได้
น้องสวยน่ารัก
น้องน่ารัก
กดไลค์กด subscribe แล้วไงไม่เป็นไร
ครับไปติดตามนี่ ให้ดูตัวเองว่าคุณไปยืนเทียบซิความสวยสู้เขาได้ไหมนะ
แพ้60กับ30มันจะห่างกัน เพราะว่าน้องเขายังสาวอยู่
หอม ถ้ำสิงห์หมอนทองอุ้ยกำลังดีนะ
ได้มี9คูณ
ไม่เละไม่ติดมือ
มีถุง9คูณ18ไหมตรงนู้น
หวานมัน หวานมันเนื้อดีอ่ะ
ไม่ต้องร้องตามฉันหรอก ไม่ต้องร้องตามฉันหรอกหยิบให้เอามาให้ฉันด้วยซอง
สุดยอด ดูผมบังกันหน่อย นี่ต้มเองปอกเอง
ไม่ค่ะรับแบบปอกมาแล้วแล้วก็มานึ่งต่อ
อ๋อมานึ่ง
ค่ะ
ก็สมหวังของที่นี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะมาจากแถวสุพรรณนู่นเลยค่ะ
อ้าวเฮ้ยแล้วเรามาจากสุพรรณแล้วมันมาซื้อที่ประจวบอ่ะตกลงสมหวังสุพรรณ <laughs> สุพรรณบ้านผม มาซื้อของบ้านตัวเองอยู่ที่นี่ไม่เป็นไรครับอร่อยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อร่อยครับ
ของหนู
เดี๋ยวก่อนตรงนี้อยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรงไหน
อันนี้คือดอนทรายค่ะ
ดอนทราย
ดอนทรายค่ะ
ร้านชื่อร้านที่
ชื่อจอยค่ะ
ร้านพี่จอยชาวบ้านก็เรียกว่าร้านพี่จอยขายผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เกิดใครเข้ามาไม่ถูก
94ค่ะ
094
790
790
6321ค่ะ
6321โทรมาถามได้โทรมาสั่งไว้ก่อนได้นะเอาทุเรียนแบบไหน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีพันธุ์อะไรมาปกติก็ขายแต่พันธุ์นี้หรือว่าทั่วไป
ขายเฉพาะพันธุ์นี้ค่ะ แพ้
ขายเฉพาะถ้ำสิงห์
พันธุ์อื่น
อยากกินทุเรียนหมอนทองถ้ำสิงห์
อันนี้จะค่อนไปทางกรอบ
ต้องมาทางที่ร้านนี้ฮะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วถ้าอยากเจอน้องเนี่ยน้องผู้ชายเนี่ยเขาเป็น นักเลงอยู่แถวนี้ขาใหญ่ขาใหญ่อยู่แถวนี้
ถ้าบอกว่ามาจากโดโด้พาเที่ยวนะลด10%
อ่า
อ๋อ ลดจริงเปล่า
10% 10%ไปกันที่ผม
อ่า
ออกให้
อ่า
แล้วของ
แน่ไง
น้องทำอะไรอยู่แถวเนี้ยฮะ
อ๋อผมอยู่กรุงเทพครับผมมาเที่ยวที่ผมกลับมาของวันที่บ้านครับ
อ้าว แล้วเรามาเจอกันที่นี่กรุงเทพอยู่ตรงไหนอะ
ผมอยู่เกษตรนวมินทร์ครับ
อยู่บางกอกใหญ่
เกษตร
บางกอกใหญ่บางกอกใหญ่อ๋อ
ไปหาพี่โดโด้ได้ที่
บางกอกใหญ่บางกอกน้อย
ครับ
พาณิชย์และดำเนินบางกอกใหญ่ครับ
ได้ครับ ผม FC เดี๋ยวผมไปดูทุกคลิปเลย
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับมีมุมหวานเช็ดปากกันเช็ดใหม่ทีกล้องไม่เห็น หมดยังไม่หมด
อันนี้390
ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ดีครับ
ครับ
ได้ครับพี่
เกาะเลยนะ
นะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สมใจครูตั๊กแล้วครับ มันก็ สมใจอยากครูตั๊กแล้วครับ มันก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปหา อาหารเย็นรับประทานแถวๆนี้ มีทางโรงแรมเขาแนะนำร้านอร่อยมาแล้ว แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศความสวยงามของอ่าวประจวบ เขามีถนนคนเดินแต่ว่าต้อง บอกเพื่อนๆว่าเขามีเย็นวันศุกร์กับเย็นวันเสาร์อันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์แต่ก็มีของขาย เอาไว้คราวต่อไปก็คงจะได้มาที่นี่อีกแล้วก็ไปเดินดูถนนคนเดินด้วยกันแต่ก็ดี ครูตั๊กบอกว่า คนไม่เยอะก็ดีเหมือนกันพี่โดก็จะได้ไม่ alert มากเดี๋ยวไปชมความสวยงามแล้วก็ทานข้าวกันคลิปต่อไปครับพี่โดครับ
อ่า เรื่องฝากอะไร
พี่โดฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้โดโดบาด้วยนะครับนะครับ
เจอกัน คลิปต่อไปครับ
เดี๋ยวไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ